ทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอในชุดนี้นะครับมาอัปเดตในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันอีกครั้งหนึ่งกับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของ ทรูมูฟ ในระบบเติมเงินแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นแพ็กเกจสำหรับการสมัครโดยซิมสำหรับซิมเรียนที่บ้านเท่านั้นนะครับแล้วก็จะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ซึ่งซิมเนี้ยนะครับคุณผู้ชมหาซื้อซิมได้ตามร้านทั่วๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูซิมเรียนที่บ้านนะครับนี่คือตัวนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับซิมเรียนที่บ้านนะครับ ซึ่งซิมตัวนี้ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับออกมานานแล้วช่วงที่เราเรียนออนไลน์กันต่างๆอยู่นะครับเรา จะได้ซิมตัวนี้อยู่นะครับซึ่ง หาซื้อได้ตาม ร้านทั่วไปเขาบอกว่าห้ามจำหน่ายนะครับก็คือสามารถไปขอจากร้านศูนย์บริการหรือจากร้านตัวแทนอะไรเงี้ยมันน่าจะมีซิมตัวซิมเรียนที่บ้านอยู่นะครับ กับโปรโมชั่นที่สามารถจะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้ก็คือตอนนี้เป็นเน็ตความเร็ว 10 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็ฟรี Wi-Fi Wi-Fi นี่มันจะอยู่ในเซเว่นอยู่ตามห้างอยู่ตามอะไรเงี้ยนี่คือตัวฟรี Wi-Fi แล้วก็โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนี่ก็คือครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด24ชั่วโมงตลอด30วันนะครับวางโทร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  ส่วนเน็ตไม่อั้นก็คือ10เมกะบิต per sec นะครับไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วเล่นกันแบบยาวๆกันไปเลยนะครับแบบ1วันนี่20บาทแบบ7วัน50บาทแล้วก็แบบ30วันเนี่ย150บาทนะครับมันก็จะต่ออายุให้เราอีก6รอบถ้าเราสมัครแบบ30วันนะครับก็6รอบก็คือ6เดือน นะครับแต่ย้ำว่าตัวนี้จะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นแล้วก็ซิมจะต้องเป็นซิมสำหรับซิมเรียนที่บ้านเท่านั้นนะครับซิมโปรโมชั่นตัวอื่นเนี่ยสมัครไม่ได้แล้วก็โปรโมชั่นตัวนี้ไม่มีรหัสในการกดนะครับเราจะต้องติดต่อร้านค้าเท่านั้นครับร้านค้าเขาจะมีแอปของ True Channel Care ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วเขาก็จะดำเนินการสมัครแพ็กเกจให้กับเรานะครับจะต้องเป็นการเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็ย้ำว่าจะต้องเป็นซิมเรียนที่บ้านนะครับก็คือตัวนี้สำหรับซิมเรียนที่บ้านหน้าตาซองจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมหาดูได้เลยครับซิมเรียนที่บ้านหน้าตาซองซิมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็บอกกับทางร้านว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัว10เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ย150 บาทนาน30 วันนะครับมันจะคุ้มที่สุดนะครับถ้า7วัน50 บาท ก็เดือน30 วันก็200 บาทเข้าไปแล้วนะครับแบบ30 วัน150 บาทคุ้มที่สุดนะครับ บอกกับทางร้านได้เลยครับอันนี้สามารถที่จะสมัครได้ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับสมัครได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับ77 จังหวัดคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดต่อกับทางร้านค้าได้เลยนะครับร้านค้าเขาจะมีแอปของ True Channel Care ในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เปิดเบอร์ใหม่แล้วก็ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ซิมเขาบอกว่าซิมฟรีห้ามจำหน่ายนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าทางร้านเขาสามารถที่จะ มีค่าซิมอะไรด้วยไหมนะครับ ผมไม่แน่ใจในส่วนนี้ ท่านจะต้องติดต่อกับทางร้านค้าดูเอาเองกันแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิมที่ออกมาในช่วงของที่เราเรียนออนไลน์กันที่บ้านนะครับ กับซิมตัวนี้นะครับ หรือจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังครับโทร 082-649-9917 ID ไลน์ 086-966-6338 นะครับ นี่คือช่องทางที่จะใช้ในการติดต่อสอบถามข้อมูลกับทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับ แพ็คเน็ต แพ็คนักเรียนสุดพิเศษนะครับ ซึ่งสามารถที่จะสมัครได้ทุกวัยนะครับ ทุกวัยสามารถสมัครได้แต่ขอให้เป็นซิมเรียนที่บ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ มันอยู่ในหัวข้อแพ็คนักเรียนสุดพิเศษนะครับ แล้วก็แบบ10 30 วัน 150 บาท เน็ตไม่อั้น 10 เมกะบิตบวกโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ของการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติอีก 6 รอบนะครับ นี่คือแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันอยู่ในตอนนี้ ถ้าสนใจก็รีบหามาเป็นเจ้าของกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ถ้ามีโปรโมชั่นมาใหม่ๆ เดี๋ยวผมก็จะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ